โอเค เอาวิดีโอ พ้ออีกแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ย จังซี่ละแม่มัก จังซี่ละจ้า นี่จ้า แกงกำลังแซ่บๆ เลยพี่น้อง สะออนเด้พี่น้อง สะออนเด้ มาบ่ทันเห็ดปานใดจ้า มันเริ่มแก่แล้วเนาะค่ะเนาะ เสียดาย หาอีก หาอีก เจออีกแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ยเนาะ เห็ดมันก็อยากให้เฮาได้เก็บมันอยู่จ้า หาอีก หาอีก พี่น้อง เห็นบ่จ้า โอ้ย หาอีก หาอีก พี่น้อง พี่น้อง เห็นแล้วจ้า อ่อนๆ เลยจ้า อ่อนๆ เลยพี่น้อง เห็นอีกแล้วจ้ะพี่น้อง เอาได้อยู่จ้า เอาได้อยู่ เจอของดีอีกแล้วจ้ะพี่น้องเนี่ย อ่อนๆ เลยนะคะ พี่น้องจ้า เบิ่งแน่ค่ะ โอ้ย จ้ะ เงาเดียวเลยค่ะพี่น้อง เงาเดียว อ่อนๆ จ้ะ เอาอีก เอาอีกพี่น้องนี่ เฮ็ดจังได๋จั่งสิเอามันได้นี่ มีดก็บ่ได้เอามานี่ นะคะ เนี่ย เอาไปซุปนะคะพี่น้อง เอาไปซุป นี่จ้ะ อ่อนเลยนะคะ ว่าแล้วตัว ว่าแล้วตัว ว่าแล้วตัวพี่น้อง นี่ กำลังสวยๆ เลยจ้า หาอีก หาอีกพี่น้อง เห็นอีกแล้วจ้ะพี่น้อง พี่น้อง ก็ยังกินได้ค่ะ ใส่ลูก อันนั้นมันผู้ใดผู้มาเอาถิ่ม วันนี้มากับลูกสาวนะคะพี่น้อง พี่จ้า เห็ดกำลังเริ่มออกพี่น้อง พุ้น เฒ่าแล้วก็มีนั่น อุ้ย เสียดายได้ดอกนี่ เอาบ่ได้เนาะ หาอีก หาอีกจ้า มองไปอีกสิ มองไปอีกพี่น้อง เห็นอีกแล้วจ้า นี่นี่ มันกำลังออกพี่น้อง มันกำลังออก หาอีก หาอีก นี่ เสียงกรี๊ดกำลังขึ้นพี่น้อง หนึ่ง สองดอกนะคะ จุดนี้ หาอีกพี่น้อง หาอีก ว้าย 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 สามพุ้นเด้อ เบิ่งคักๆ เด้อบาดที่นี่ three สลีน่า สามพุ้นเด้อพี่น้อง นั่น นี่ เห็นบ่จ้า นี่ นี่ เห็นไหมคะ สามดอกค่ะพี่น้อง สามดอก พ้ออีกแล้วจ้ะพี่น้อง เฮ้ ลูกว่าแม่ แม่ทางพี่ว่าซั่น จ้า จ้า ต่อไปต่อพี่น้อง ก็ยังมีพอได้เก็บอยู่เนาะค่ะพี่น้อง ของจังซี่ก็อยู่กับผู้มักเนาะค่ะ หาต่อ หาต่อค่ะ นี่ไปกองหนึ่งแล้ว ไปเอากระต่าก่อนพี่น้อง พี่น้องจ้า หนึ่งดอก แพนซ่าๆ สองดอกเนาะค่ะ ไหนลูกอยู่ไหนอีก พุ้นจะดอกหนึ่ง มื้อนี้ลูกสาวมาหาซอยพี่น้อง นี่จ้าดอกหนึ่ง นี่จ้าดอกหนึ่ง ไหนอยู่ไหนอีกลูก นี่จ้ะ อยู่นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง นี่จ้ะ อยู่นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง แล้วก็อยู่นี่อีกดอกหนึ่งนะคะ นี่ก็สิเก็บเนาะค่ะ อยู่ไหนลูก อู้ อยู่พุ้นอีกก็สั่นเพิ่นว่า แต่ว่ามันแก่ไป บ่แก่ค่ะพี่น้อง พอดีเลย มาเอาดอกนี้ เอาดอกนี้ มาเอาดอกนี้ นี่จ้ะ เก็บเห็ดกันไปแบบยาวๆ เลยนะคะพี่น้อง พุ้นเพิ่นซี้ไป อันอยู่พุ้นแม่ อยู่พุ้นว่าซั่น นี่นี่นี่จ้า โอ้ย อย่างงามพี่น้อง อย่างงามนะคะ นี่จ้า สามดอก แต่ว่าอยู่นี่ห้าดอกนะพี่น้อง โอ้ย นี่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 ดอกหนึ่งพี่น้อง นี่มันมีฮอยคนมาเก็บ เขาเจ้าเฮ็ดเหี่ยกะต่า แต่ว่าเขาจะเอาดอกนี่ นี่จ้า นี่ อันนี้แต่ว่านี่ นี่หมู่เจ้าบ่เอากล้องให้ข่อยเบิ่งยายนิกว่าซั่นเนาะ เดี๋ยวหาอีกพี่น้อง ว้าย พุ้นพี่น้องดอกหนึ่ง เอาตาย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  เอ้ย นี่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 อีกดอกหนึ่ง สองดอก อุ๊ย ตาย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  โอ้ย ข่อยดีใจ แกแม่นข่อยมาเข้าป่านี่พี่น้อง นี่จ้า นี่ แล้วก็อยู่นี่อีกสองดอกนะคะพี่น้อง อยู่นี่อีกสองดอกค่ะพี่น้อง นี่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  โอ้โอ้ หาเหลี่ยมหาลายนั่งก่อน ไม้แง่นอข่อยซะบ่ไหวเด้เนาะพี่น้อง นี่จ้า นี่ เอ้ย เกือบแม่นบ่มา มันสิเริ่มไปบ้านใหม่แล้วตัวเนี่ย นี่จ้า ว่าแต่เห็ดบ่ออก เห็ดเน่าถิ่มพี่น้อง เห็ดเน่า เจออีกแล้วค่ะพี่น้อง นี่จ้า หาอีก หาอีกพี่น้อง แต่ว่านี่เห็นดอกหนึ่งแวบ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 อยู่ไสวังหันลูกนิกว่า นี่เด้อ วังหันเห็นบักงามเลยเด้พี่น้อง พุ้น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 จ้า เฮากลับไปเก็บเอาก่อนเนาะ มันสิลืม ได้หลายเติบเลยเด้จ้า นี่จ้า นี่นี่นี่ นี่พี่น้อง นี่จ้า ดอกหนึ่ง มึงเนี่ย งามคักบ่จ้า เก็บเนาะค่ะพี่น้อง เก็บ แน่พี่น้อง ปาดปาดปาด โอเคอยู่จ้า นี่ นี่ หาต่ออันผู้จอดรถถ่าอยู่ทางนอกก็เอิ้นเลยเด้บาดพี่น้อง ดอกหนึ่ง แต่ว่ามันไปบ้านเขาแล้วบ่เอาเนาะค่ะ เจออีกแล้วค่ะพี่น้อง เอ้ย เนี่ย กินได้ กินได้ หาอีกค่ะ หาอีก นี่จ้า น้อง เห็นบ่จ้า นี่ พุ้นจ้า ดอกหนึ่งพี่น้อง นี่จ้า ดอกหนึ่ง นี่ จ้า สองดอก อันนี้เห็นอยู่แวบๆ อยู่หันเนาะ ดอกอ่อนๆ นี่จ้า นี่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  นี่จ้า โอ้ย สวยๆ เลยค่ะ สวยๆ เลย นี่จ้า เจออีกแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ย นี่จ้า เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเอา เบิ่งเอา กะต่าอยู่ไสบุ เก็บ เก็บ พ้ออีกแล้วจ้า อันนั้นกินไม่ได้ลูก บางคนเขาอีท แต่แม่ไม่กิน เจออีกแล้วค่ะพี่น้อง เจออีกแล้ว ก็มีแต่เห็ดรุ่นเดียวกันพี่น้อง เบิ่งแน่ จั่งซี้ก็เอาบ่ได้จ้า ก็เอามันไว้ป่าคือเก่าเนาะ มันเฒ่าแล้ว หาอีก จะหาอีก เก็บพี่น้อง นี่จ้า อย่างนี้ได้นะคะ อย่างนี้ไม่ได้ นี่จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่ง เห็นบ่นี่ เห็นบ่จ้า นี่จ้า อย่างเงี้ยกำลังดีเลยเนี่ย สองดอก หาอีกจ้า หาอีก พี่น้อง เห็นบ่จ้า นี่เห็นบ่ นายนิกนั่งลงแล้ว นิกเห็นอีกดอกหนึ่งอยู่พุ้นพี่น้อง มันสิเมือบ้านนำเฮาได้บ่จ้า นี่ นี่ นี่พี่น้อง ดอกบักใหญ่หนึ่งจ้านี่ โอ้ย เสียดายเด้เนาะ มึงแน่จ้า มันเฒ่าแล้ว มันเฒ่าแล้ว เบิ่งค่ะพี่น้อง นี่จ้าดอกหนึ่ง โอ้ย จั่งซี้นะแม่เนาะ ตุมุ ตุมุ พี่น้อง นี่จ้าดอกหนึ่ง แต่ว่าดอกนี่เฒ่า โอ้ย สิเอาได้บ่น้อ ดอกนี่ก็ได้ ว่าแต่เห็ดบ่ออกมันละเฒ่าเบิดแล้วพี่น้อง เอาบ่ได้จ้า ตัวพี่น้อง พุ้นจ้าดอกหนึ่ง เฮ็ดจั่งใดจั่งสิเก็บได้บัดทีนี้ เอา ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆเด้อ เพราะว่ามือหนึ่งสิได้วางกล้องไว้บัดทีนี้ แหมพี่น้อง สะออนบ่จ้า แต่ว่าสิได้เอาถิ่ม เห็ดเฒ่า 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 เอาเมือบ้านนำบ่ได้ เห็ดชุดนี้ก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง <laughs> จ้า เฒ่าแล้ว เจออีกแล้วจ้ะพี่น้อง กำลังสวยๆเหมือนเดิม นี่จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้า นี่ นี่เห็นอีกแล้วจ้ะ ดอกหนึ่งอยู่ทางพุ้นพี่น้อง อันนี้ก็แกงแซ่บแล้วค่ะนี่พี่น้อง อันนี้ก็แกงแซ่บเนี่ย เอาโลแบตเตอรี่ว่าซั่นเนี่ย พี่พ่อได้เก็บพี่น้อง นี่จ้ะผลงานมื้อนี้พี่น้อง จากตัดขาเลือกทุกสิ่งทุกอย่างแล้วจะกลับบ้านแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง กินแกงเห็ดนำกันจ้ามื้อแลง